ก็ขอแนะนำตัวหน่อยนะ ผมลุงเอ็กครับหรือลุงเอ็กกันเองก็ผมเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลคนหนึ่งที่ ก็พากน้ำเองนิดนึงเนาะอาร์เซนอลเป็นหลักแฟนอาร์เซนอลมา ยี่สิบ กว่าปี ก็มาดูรายชื่อตัวจริงกันครับในระบบ สี่สามสามเนาะกองหลังซาลิบาคู่กับคิวิออนะก็ประตูเป็นลายา แบ็กซ้ายเป็นลุยเครี่เป็นดาวรุ่ง แล้วก็ แบ็กขวาเป็นปาเตกองกลางที่มาเป็นแบ็กขวาจำเป็นเพราะว่ากองเก็บกันเยอะดีขึ้นไลท์ไปดีขึ้นสลับแล้วก็มีมิเนโร่กับโอเดกาเบอร์สิบกองหน้าสามคนก็ มีปีกขวาผู้โยซาก้าปีกซ้ายเป็นยูนารี่ก็กระเป้าใช้ฮิส ฝั่งโมนาโกก็ที่คุณชื่อก็เลยเอ็มโนนะผมขอข้ามไปเลย ผมไปเปิดได้ดูว่ามีใครบ้างแค่นั้นเอง ก็เรียกประชุมแข่งกันเช่นเคยครับ เริ่มเกมอาร์เซนอลได้เคลียร์ก่อนเนาะ จากซ้ายไปขวา ก็เริ่มครับ UCL นาทีหก โอ้โหทีครับอันเดียว ของเราก็เป็นอาร์เตต้าคนเดิม คนดีคนเดิม ก็มันก็ได้บุกครับเจซุส เชื่อเพิ่งแรกอาจจะน้อยหน่อยนะครับขออภัยด้วย เชซุสพลาดโอกาสทองแล้วช็อตนี้ เรโนจ่ายให้เชซุส ยิงได้ไม่ดีเท่าไหร่ ช็อตนี้ พลาดโอกาสสิบนาทีผ่านไป ก็ยังลุยเยอะต่อครับ โมนาโกได้สวนบ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้ครับ เนี่ยโอกาสขึ้นมาสถิติขึ้นมาบอกโอเดกาดพลาดครับช็อตนี้ โอเดกาดได้โอกาสสองแต่ว่ายังขาดขายเกินครับวันนี้กัปตันยังพลาดอยู่สองสองครั้งเข้าไปแล้วยี่ชุดพลาดอีกครั้งครับ ได้ยิงเนี่ย โอกาสสี่ครั้งเข้าไปแล้ว นี่ก็อีกครั้งครับ ช็อตนี้เขาเพื่อโคเซฟนะ ก็ยังไม่ได้อะไรมันจะรีบไปเสียฟาวแบบ เสียด้วยเสียด้วยแบบแบบอารมณ์อีกแล้วอ่ะแล้วทีแล้วก็ได้ไปเหลืองบอลอารมณ์ ลุยเคียวรี่ครับลูกนี้ทำได้ดีครับ จ่ายจัดหลังจ่ายจัดข้างหลังขึ้นมาให้เชซุสเปิดให้ชาก้า tap in เข้าไปหนึ่งศูนย์นำหนึ่งศูนย์ครับโอ้ยทำไปทำได้ครับ โอ้ยเชซุสดีได้การหลุดอีกแล้วเชซุสทำไม่ได้แล้วเชซุสโรดิกาเชซุสแหละ เพราะว่าจำได้ครึ่งแรกเชซุสทำโอกาสเสียเยอะมาก นี่ช็อตนี้เป็นของมาเลเซียรี่เพื่อทำเสียโอกาสทอง ประมาณสามสี่ครั้งครึ่งแรก พลาดไปเยอะมาก เขาเจ็บแค่หนึ่งนาทีครับระยะได้ออกเพิ่งแล้วเลยเซฟครับข้างหลัง เนี่ยก็จบด้วยสกอร์หนึ่งศูนย์ครับ โอกาสเยอะแยะครับแต่ทำไม่ได้ครับ ได้แค่ลูกเดียวครับเพิ่งหลังไปลุ้นครับ เริ่มจะพาในอุโมงค์กันเลยเนาะ กลับมาชมแผนกันครึ่งหลังก็ต้องทำประตูเพิ่มเพราะว่ากดดันอยู่นำแค่ลูกเดียว มินามิโนะลงมาแล้วครับ ตัวน่ากลัวแล้วครับ เคยอยู่ลิเวอร์พูลมาก่อน ยิงก็สั้นได้ด้วยจำไม่ผิดนะ โอ้โห มาถึงก็โดนกดดันแล้วคิวิออครึ่งแรกที่ทำได้ดี ครึ่งหลัง เริ่มรั่วแล้วครับ แผนเดิม แต่ว่าจ่ายบอลดีขึ้นนะคิวิออ จ่ายบอลจากด้านหลังไปดูด้านหน้าดีขึ้นตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วสร้างโอกาสได้เยอะ นี่ครับก็เข้าบอล เราก็ดีกว่า แต่ว่าโมร็อกโกเริ่มดีขึ้นแล้วครับ เริ่มน่ากลัวขึ้นแล้ว นี่ได้เตะมุมครั้งแรกครับเตะมุมครั้งแรกของเกมเลย ไม่ใช่แค่ของแรกของเรา จุดเด่นเราวันนี้ไม่ได้แผงฤทธิ์เลย ไม่เป็นไรครับ open play เรามาอยู่วันนี้ ถึงว่าพลาดไปก็เถอะ นาทีห้าเสร็จเข้าไปแล้ว เราก็ได้เปิดมุมบ้างครับ โดนกดดันอยู่สิบกว่านาที แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ครับช็อตนี้ เมริโน่เสียใบเหลืองไปด้วยครับ ตัดเกมครับ เพราะว่าอารมณ์ฉุนเฉียวเหมือนกันครับมาร์ติเนลลี่เลย ตัวเองโดนเข้าเหมือนกัน แต่ว่าทำจะทำฟาวล์นี่ครับมินามิโนะ ฟอร์มดีมากครับตอนนี้ ได้เลี้ยงตัดยิงครับรายาต้องออกแรงเซฟครับ ช็อตนี้ได้ฟาวล์ครับ เวเนลิสันครับเป็นฟาวล์วาเลรี่ก็โดนเปลี่ยนออกชุดใจครับ เอาจูเลียนทิมเบอร์มาแทนลุยส์เคลลี่ที่เป็นปีกวัยรุ่น แล้วก็เอาทอสซาวแทนมาร์ติเนลลี่ตามตำแหน่งเนาะ แล้วก็เอาไลท์เอาเอาจอร์จิโร่ลงมาเป็นตัวรับตามตำแหน่งเหมือนกันครับอาร์เตต้าเป็นชุดใหญ่มาดูครับว่าชุดใหญ่จะทำประตูเพิ่มได้หรือเปล่าครับนาทีหกสี่เข้าไปแล้วครับ พากมาเรื่อยๆเหนื่อยๆครับ นอนน้อยไปนิดกับตอนนี้ โอเค ช็อตนี้ทำได้ดีครับ เปิดสวยครับ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ครับต้องเสียใจด้วย กลับมาครับ โมนาโกได้ได้เปิดฟรีคิกอีกแล้วครับโอ้โหโมนาโกกดดันหนักครับครึ่งหลังครับ น่ากลัวทีเดียว นี่ครับ โอกาสขึ้นมาเท่ากันเลยครับ โอ้ยรอได้หยุดบ้างครับ โอ้โห ทัสซาครับ ลงมาจี๊ดจ๊าดทีเดียวกับไคอาแบต สถานการณ์ได้มากมายครับ อาแบตเพิ่งลงมานะขออภัย นี่เพิ่งลงมาจากซุปเปอร์กีเลย ขอไปด้วย นาทีเจ็ดสิบห้าเข้าไปแล้วครับอาร์เซนอลเริ่มเกมบุกได้ดีขึ้นครับตอนที่ฮาแวร์ตลงมาทอสซาภาษาอย่างดีจีชาก้าทำได้ครับลูกนี้เป็นฮาแวร์ตกดดันกองหลังเราแต่พลาดครับ ทำได้ครับเลือกเปลี่ยนเอากอดพักทีครับอาร์เตต้าบอก ต้องพักครับ ชาก้าในลูกที่สองครับส่วนลูกโกเยอะมากครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนใจของโมนาโกครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่ามีใครลงบ้างนะ เพราะผมต้องการที่ชุนใจคนเชียร์เลยและเชื่อ แล้ววิ่งเยอะกว่าด้วย หาลูกเปิดมุมครับ ไหลออกไปแล้วทอสซาต้องเปิดครับตอนเล่นสั้นลูกนี้ไม่ได้อะไรมากมายครับ ไปดูลูกเปิดจากหลังครับ ลูกนี้ชาก้า ทำได้ครับ แต่ต้องเช็ค วี เอ อาร์ นิดนึงครับ ว่าจะได้ลูกสามหรือเปล่า เอาเยอะเข้าไปคุยครับ ก็คุณทีฝั่งก็เคร่งเครียดครับ แต่ก็เป็นประตูของฮาวเวิร์ดนะครับ ไม่ใช่ของชาก้า แต่ว่าบอลจริงๆโดนกองหลังอีกฝั่งนะครับ แต่ยูฟ่าให้เครดิตฮาวเวิร์ดนะนี่ครับจากนั้นก็ไม่เป็นไรครับก็เจ็บสามนาทีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับอาร์เซนอลจะรักษากอได้ ตัวตัวนี่มีภาพท้ายให้ดูครับ ว่าเขาเช็คยังไงครับ ก็เช็คก็แค่เรานั่งแค่นี้ครับ นี่ขึ้นสถิติให้ดูครับ ก็จบเกมด้วยสกอร์นี้กับ สามศูนย์ ครับอาร์เซนอลทำได้ครับ